เมตรรุ่นเจ็ดปีชายชุดที่สาม ลู่ที่หนึ่งณัฐนนท์โรงเรียนอัสสัมศรีราชา ลู่ที่สองนพบูรพานันทสโมสร ลู่ที่สามสิริมงคลราชวีนิตและลู่ที่สี่วิศวนาถสมคิดวิทยา
Turn your mark.
รายการที่หนึ่งหนึ่งหกคูณซ้ายห้าสิบเมตรรุ่นเจ็ดปีชายชุดที่สี่ ลู่ที่หนึ่งวัชรถนอมพิมพ์วิทยา ลู่ที่สองธนทัศน์จันทสิริวิทยา ลู่ที่สามสุภสินราชวินิต ลู่ที่สี่ทัศะประสานมิตรและลู่ที่ห้าธีรพัฒน์ช่างอากาศอำรุง
Turn your mark.
ไอ้มีนอยู่ห้องน้ำอ่ะไม่ไปเรียกมันออกมาไอ้มีนแอน แอน
รายการที่หนึ่งหนึ่งหกคูณซ้ายห้าสิบเมตรรุ่นเจ็ดปีชายชุดที่ห้านักกีฬาได้ยินชื่อกรุณายกมือแสดงตนด้วยนะคะ ลู่ที่หนึ่งรณกรนพพิเศษตะเพียน ลู่ที่สองพงศพัฒน์ฉลามกัน ลู่ที่สามนัทธีราชวินิต ลู่ที่สี่ธีรภพว่ายน้ำเมืองย่าโมและลู่ที่ห้าประชาธิปไตยช่างอากาศอำรุง